สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องประหลัดติดเกมนะครับ กับเกม Pixel Hero เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้ก็ จะแนะนำ แพ็กสุดคุ้มแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่แบบว่า ต้องการที่จะเติมเกมนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำแพ็กที่น่าสนใจนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น งบ น้อยที่สุดนะ น้อยที่สุดเนี่ยผมจะแนะนำเป็นขั้นต่ำนะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ Combat Privilege นะครับ ก็ประมาณน่าจะ 300 กว่าบาทไม่แน่ใจนะครับ ก็จะได้กดเพิ่มกวาดล้างมาเนี่ยอีก 2 ครั้งฟรี แล้วก็ซื้อเพิ่มได้ 6 ครั้งนะครับ ก็จะค่อนข้างโกงเลยนะครับแพ็คนี้ เป็นจุดแบ่งระหว่างสายฟรีกับสายเติมที่ผมว่าค่อนข้างชัดเจนก็ตรงนี้นะครับ อันเดียวเลยนะที่ผมว่าแบ่งชัดเจนที่สุดนะครับ ส่วนอันอื่นมันยังไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นนะ ผมว่าอันนี้แหละที่ ทำให้มีความต่างชั้นค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนถ้าใครมีงบเพิ่มมาหน่อยนะครับอาจจะมีสัก 700-800 นะครับ 700-800 ก็จะมาที่ตรงนี้นะGrowth Fund นะครับ เลือกเอาเลยนะ จะเอาอันไหนนะครับ ถ้าเป็นอันนี้เนี่ยอันนี้ประมาณ 700-800 อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณน่าจะ 2,000 อันนี้ก็ 700-800 ก็ สามารถมาจัดตรงนี้ให้หมดก่อนได้นะ ถ้าใครมีงบในระดับ 700-800 เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ส่วนถ้าใครเหลือจากตรงนั้นอีก อยากจะเติมเพิ่มอีก ผมก็จะแนะนำมาที่ ตรงไหนเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ ตรงนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็จะมี Diamond Week Card นะครับ ก็ให้จัดแพ็คนี้นะครับ ก็เป็น แพ็คที่ค่อนข้างคุ้มนะครับ ประมาณ 300 กว่าบาทนะ แล้วก็ถ้าเหลือยิ่งกว่านั้นอีก เดี๋ยวหาก่อน อ๋อ นี่ตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีแพ็คพิเศษตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะ อันนี้ประมาณน่าจะ 600มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ประมาณนั้นแหละนะ แล้วก็ ถ้า เอาเยอะกว่านี้อีก ใครที่อยากจัดเยอะกว่านี้ ผมก็หาข้อมูลมาให้นะครับ ก็ มาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจัดไปเลยนะครับ พวกนี้เนี่ย พวก Privilege พวกนี้มันลี่ตรงเนี้ย แถบนี้เนี่ยจัดได้หมดเลยนะ ถ้าเหลือ นอกจากอันที่กล่าวมาก่อนหน้านะครับผม อันนี้ก็ มีเหลืออีก อ่ะ เหลืออีก เหลือ จัดอันนั้นละ ยังตังเหลือ มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะ <laughs> จำไม่ค่อยได้ มาที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงไหนนะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง ตรงนี้มี Battle Pass อยู่นะครับ ตรงนี้ จัดได้ตรงนี้ แล้วตรงซามูไรเนี่ย ก็มี Battle Pass ตรงนี้ อันนี้ก็สามารถจัดได้นะ ส่วนนอกเหนือจากนี้เนี่ย ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์เลยนะครับ ใครจะ จัดประมาณไหนเพิ่มอีก ก็ แล้วแต่ แต่ละคนไปเลยนะครับ อันที่ผมแนะนำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ